เนี่ยหนึ่งทีมครับจากต่างจังหวัดอย่างเช่น จังหวัดปราจีนบุรี ปราจีนบุรีนะครับไม่มีทีมที่อยู่ในลีกล่างที่เป็นอาชีพเลยนะครับ ทีมนี้ก็น่าจะเป็นความหวังของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราจะไปต่อสายคุยกับคุณจุ๊บนะครับ เอาละครับตอนนี้สายของประธานสโมสรปราจีนบุรีเข้าสู่รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจะพูดคุยถึงแนวทางในการทำทีมกันนิดนึงครับกับคุณชัยรัตน์ทรงนวรัตน์นะครับหรือว่าคุณจุ๊บคุณจุ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดปราจีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ที่ปราจีนบุรีครับพี่
อยู่ในจังหวัดหรือว่าแยกอำเภอไป
จะเป็นแยกอำเภอครับก็อยู่ที่อำเภอประจันตคาม
ก็หมายถึงว่าอำเภอประจันคามนี่ก็แยกจากจังหวัดไปกี่กิโลฮะ
ประมาณ20 กิโลครับพี่
20 กิโลนะ
ครับ
ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับพูดคุยกันนิดนึงครับชื่อทีมปราจีนซิตี้เนี่ยคือได้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม จบเรียบร้อยครับพี่ก็คือเดิมเราส่งแข่งในรายการ Thailand Amateur League มา2 ปีแล้วครับพี่ ครับพี่ก็คือผลงานปีล่าสุดก็เป็นรองแชมป์โซนภาคตะวันออกครับพี่แพ้จุดโทษสรฟก็เลยไม่ได้ขึ้นชั้นครับพี่
อ๋อก็เกือบจะได้ไปเหมือนกัน
ใช่ครับพี่เกือบแล้วครับ
ปีนี้ก็เตรียมแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือเตรียมตั้งแต่ หลังจากเราไม่ขึ้นนะครับด้วยความคาดหวังของแฟนบอลของนักเตะ เราก็เลยพักกันประมาณ2 เดือนครับพี่ก็เลยเรียกรวมตัวกันแล้วเผอิญมาโดนโควิดอะครับพี่ก็เลยไม่มีรายการเล่นกันก็เลยหยุดมาครับ ครับแต่ตอนนี้ก็รวมตัวกันอยู่ครับพี่
ตอนนี้ก็คือรวมทีมเพื่อที่จะไปส่งรายการ BPL
ใช่ครับพี่ตอนนี้ก็เลยมีรายการ BPL เข้ามาครับพี่เราก็เลยส่งรายการ BPL ซึ่งนักเตะครับเป็นชุดเดียวกับ TA ปีที่แล้วแล้วก็มีนักเตะใหม่เข้ามาเสริมครับพี่
คือหลังจากโควิดมาเนี่ยตั้งแต่วันที่1มิถุนายนเนี่ยซ้อม เริ่มซ้อมวันไหนครับคุณจุ๊บ
ก็คือเราซ้อมกันจริงๆประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับพี่ ครับเพิ่งเรียกเริ่มกลับมาครับด้วยระยะเวลาและด้วย หลายๆอย่างครับพี่เพิ่งได้เริ่มแล้วประกอบกับเราปรับปรุงพื้นสนามใหม่ด้วยครับพี่
สนามที่พี่เชาเคยไปใช่ไหม
ใช่ครับพี่ถ้าพี่เชาเคยมาจะเป็นสนามเดิมเป็นสนามของปราจีนยูไนเต็ดเคยใช้อะครับ
ฮะฮะฮะ
ครับปราจีน FC ก็เคยใช้อยู่พักหนึ่งก็คืออยู่ที่อบตเกาะลอยอะครับพี่ ครับนะครับเราปรับพื้นสนามใหม่ครับพี่ตอนเนี้ย
ก็ถือว่าน่า
ครับก็เลยเรียกรวมช้านิดนึงครับพอดีอยู่ระหว่างเราลงหญ้าทำพื้นใหม่ครับพี่
สนามดังกล่าวนี้เป็นสนาม เหย้าในบ้านและก็สนามที่จะเป็นสนามซ้อมด้วย
ใช่ครับพี่ตอนนี้เราใช้สนามที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลอยเป็นสนามเหย้าเลยครับพี่คือเดิมเราใช้ที่อบจครับพี่แล้วอบจก็ปรับปรุง เราก็เลยมาปรับปรุงของอบตเกาะลอยแทนครับพี่ตอนนี้ครับ
ครับ
ก็เลยตอนนี้จะปักหลักอยู่ที่นี่ครับพี่
ฮะ มาที่นักเตะครับมีนักเตะอยู่ในสังกัดที่ขึ้นทะเบียนแล้วนี่กี่คนฮะ
ตอนนี้ขึ้นทะเบียนกับ BPL เราเป็นนักเตะหลักจากชุดTA กับ FA ครับประมาณ 27 คน แล้วก็มีนักเตะเยาวชนที่เราดึงขึ้นมาเพิ่มเติมครับตอนนี้เราลงทะเบียนเต็มโควต้ากับทาง BPL ครับ 50 คนครับพี่
งบประมาณในส่วนไหนครับในการสร้างทีมปราจีนบุรีซิตี้ครับคุณจุ๊บ
ส่วนใหญ่จะเป็นงบประมาณส่วนตัวแล้วก็รายได้จากการขายของที่ระลึกครับพี่เราได้ความร่วมมือจากกองเชียร์สักค่อนข้างเยอะครับพี่ก็คือแทบจะเป็นรายได้หลักเลยครับจากการขายสินค้าที่ระลึก ก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยครับพี่จะหาสปอนเซอร์ก็ลำบากนะครับพี่ก็เลยเราก็เลยอาศัยว่าผลิตสินค้ามาจำหน่ายให้แฟนบอลแฟนบอลก็อุดหนุนมาแล้วก็เอาตรงนี้ครับมาจุนเจือสโมสรครับพี่
ก็เท่ากับว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยคาดหวังเลยสำหรับทีมนี้ที่จะขึ้นมาแทนทีมเก่าๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ก็คือต้องนำเรียนพี่อย่างนี้ครับก็คือไอ้พวกผมเนี่ยก็เป็นแฟนบอล FC กับยูไนเต็ดเดิมนะครับ และประกอบกับเราไปรวมกับนักเตะ FC กับยูไนเต็ดเก่าก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดศูนย์รวมครับของแฟนบอลกับนักเตะ ก็เลยตอนแรกเราก็ทำแบบไม่คาดหวังครับพี่แต่ด้วยผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกคนเริ่มคาดหวังครับพี่ด้วยนักเตะที่เรามีเนี่ยค่อนข้างจะน้องค่อนข้างจะดีอยู่แล้วครับ ดีอยู่แล้วอยากยกตัวอย่างเช่นนะครับพงศักดิ์สีขาว ที่เคยเล่นให้ BG เล่นปทุมนะครับวินัยดอนดี ครับวุฒิพงศ์ศรีกิจศรีกสิกิจอะไรพวกนี้ครับเป็นนักเตะตัวหลักๆทั้งนั้นนะครับพี่ที่เคยเล่นใน ลีกภูมิภาคภาคตอนออกอยู่แล้วครับ ที่อยู่กับเรานะตอนนี้ครับ
ทีนี้เป้าหมายของคุณจุ๊บนี่ก็คือแน่นอนแหละสำหรับอเมเจอร์เนี่ยก็พยายามที่จะขึ้นฟุตบอลระดับลีกล่างให้ได้ทีนี้อเมเจอร์เนี่ย
ใช่ครับพี่
เขาจะจัดเมื่อไหร่และขึ้นไปเนี่ยเป็น T4 ไหมเพราะว่า T3 เขารวมกัน เส้นทางทิศทางของบอลตอนนี้มันเป็นยังไงฮะ
ครับพี่ ก็คือตอนนี้นโยบายของสมาคมผมเข้าใจว่าน่าคงให้รอลีกของ T3 จบก่อนครับพี่ค่อยจัดเป็นอเมเจอร์ครับก็คือถ้าตากจากข่าวเนี่ยก็คร่าวๆก็น่าจะพฤษภานะครับพี่ปีหน้าเลย ด้วยความที่ว่าน้องๆอะครับซ้อมเตรียมทีมกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาครับพี่เพื่อที่จะเดิมตามปฏิทินเดิมอเมเจอร์จะเตะประมาณ สิงหากันยา เราก็เลยรวมกันมาแล้วเราก็กลัวเรื่องความตั้งใจของน้องๆครับแล้วก็คือน้องๆทุกคนมีความตั้งใจสูงครับ ผมก็เลยพยายามหาเกมให้น้องเล่น คือจากเดิมเราส่ง FA ครับครับพี่แล้ว FA ครับเราจะต้องเตะประมาณวันที่1 พฤษภาเนี่ยพี่มันก็เลื่อนยาวมาเลย ก็เลยไม่มีโปรแกรมเราก็เลยเอา BPL มาเนี่ยครับเพื่อรักษาสภาพความฟิตของนักเตะแล้ว เหมือนว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะใหม่กับนักเตะเก่าถ้าแนวทางของ TA เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าสมาคมจะจัดรูปแบบไหนครับ แต่คร่าวๆก็น่าจะปีหน้าเลยครับพี่ปีนี้คงไม่ได้เตะครับ
ก็ต้องรอไปแต่ว่าทีมก็คงต้องรักษาสภาพไว้นะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ทีนี้คนในพื้นที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่หรือว่าในจังหวัดปราจีนเนี่ยเขา เขาพูดถึงทีมเราอย่างไรเขาให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับคุณจุ๊บ
ตอนนี้เราได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลอยครับเจ้าของสถานที่ครับที่อนุญาตให้เราใช้สถานที่โดยตรงเลยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนักเตะเราก็ทำแคมป์ที่นั่นเลยครับพี่ส่วนความช่วยเหลือเรื่องอื่นๆนะครับทางจังหวัดก็คือด้วยเศรษฐกิจด้วยครับพี่ตอนนี้เราพยายาม สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้คือรวบรวมแฟนบอลกับนักเตะได้แล้ว แต่ตอนนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นโจทย์ที่ยากสำหรับพวกผมแหละว่าทำยังไงจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเห็นแล้วก็สปอนเซอร์เห็นครับพี่ตอนนี้เราก็พยายามจะตีโจทย์นี้ให้แตกอยู่ครับพี่ก็คือทางจังหวัดก็รับทราบแล้วแหละ
ก็ต้องประกาศดังๆนะครับทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมของจังหวัดเพราะว่าตอนนี้ปราจีนเนี่ยคือไม่มีทีมอาชีพในลีกล่างเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับจะมีทีมหนึ่งก็เป็นสายมิตรกบินนะครับ
เอาละครับวันนี้จุ๊บในฐานะประธานของสโมสรแฟนๆของปราจีนอย่างไรจะบอกผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่ใช่อยู่ในเกาะลอยอาจจะเป็นในตัวจังหวัดเลยอย่างไรบ้างครับ
ครับก็คือต้องนำเรียนพี่น้องประชาชนจังหวัดปราจีนบุรีอย่างนี้ครับก็คือเราแรกเริ่มด้วยความตั้งใจจริงๆเราอยากพัฒนาฟุตบอลปราจีนบุรีจริงๆด้วยใจรักจริงๆเราไม่มีผลประโยชน์อื่นใดครับพี่ที่ต้องทำตรงนี้ก็คืออยากเชิญชวนทุกคนครับทั้งแฟนบอลผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดให้ช่วยกันร่วมสนับสนุนทีมฟุตบอลทีมนี้ครับ ด้วยเกียรติของผมเลยครับผมจะพยายามทำทีมนี้ไปสู่ลีกอาชีพให้ได้แล้วก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่จะได้พัฒนาเด็กและเยาวชนในจังหวัดปราจีนบุรีให้ แสดงให้จังหวัดรอบข้างและคนในประเทศไทยเห็นครับพี่ว่าจังหวัดปราจีนบุรีเรามีดีครับพี่
เอาละครับเราจะติดตามและให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับคุณจุ๊บนะครับ
ครับขอบคุณมากพี่ครับครับครับ
นั่นแหละครับก็เป็นประธานสโมสรของปราจีนบุรีซิตี้นะครับก็มีความต้องการนะครับที่จะสร้างทีมขึ้นมานะครับเป็นอาชีพจริงๆนะครับก็ติดตามและให้กำลังใจนะครับ